โอเคนะครับผม คือว่าช่วงนี้ไม่มีอะไรจะทำผม มันไม่มีไอเดียอะไรเลยครับผม เลยมาเจ๊งดู โอ้ อย่างน้อยก็ได้ตังค์ได้ทองครับผม <coughs> ผมก็จะมาสุ่มเนี่ยครับผม โอ้ย มันไม่มีอะไรทำจริงอ่ะ หมดปัญญา ถ้าใครมีไอเดียอะไรก็ลองแสดงความคิดเห็นดูนะครับผม โอเค นี่ผมหาทองมาได้จากนี่นะครับผม ขายไปเลย ทั้งหมดเกือบ200กระบอกนะครับผม ในเงิน 200,000 คุ้มไหมเนี่ย โอ้ คุ้มไม่คุ้ม ก็ยังว่าวันนี้จะมาเจ๊งนะครับผม โอเคครับ สุ่มไป ครั้งแรก แสบแก้วหู มีปืนกากๆมาอันนึงเช่นเคยครับ ผมน่าจะคิดในแง่หนึ่งก็ซื้อเอาอุปกรณ์นะครับผม มันได้อาวุธ มันส่วนอาวุธสีฟ้านะครับผม ผมเลยซื้อเอา อาวุธสุดส้นตีนอะไรครับเนี่ย โอเค จนกว่าทองจะหมดนะครับผม โอ้ย ผมว่าในเซตนี้อันนี้ดีสุดแล้วครับ sniper อันนี้นะครับผม สุ่มได้อีกประมาณ2ครั้งนะครับ สไนอันนี้ก็แรงนะครับผม อย่าดูถูกนะของเก่า ดีไม่ดีแรงกว่าบาเลตเองนะครับ โห อันนี้นี่กากจริง โอเค สุ่มไป ครั้งสุดท้ายแล้วครับ สไนชิ้นส่วนนะเยอะครับ <laughs> แต่ไม่มีอะไรจะอัพ ชิบหาย อ๋อ มี sniper นะครับผม มาเห็นไหม อัพเยอะเลย ถ้าที่ไหน อัพไป เมื่อกี้เหมือนได้ชิ้นส่วนมาเยอะแยะ ทำไมมันมีแค่นี้วะ สงสัยเป็นปืนกลชัวร์เลย รู้สึกตอนนี้เจ็บคอนะครับผมเลยเสียงอาจจะเป็นอย่างนี้บ้างนะฮะ โอเค นี่ครับเยอะแยะเลย อัพไป นี่ <coughs> มันก็เป็นแบบหาอุปกรณ์ง่ายดีนะครับผม ในการเอามาอัพปืนนะฮะ ผมว่ารวดเร็วดี ปืนนี้ก็ดีนะ โอเค อัพไปฮะ อย่างน้อยมีชิ้นส่วนเยอะแยะนะครับผม โอเคผมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรทำเลยว่าเจ๊งแม่งเลยเหี้ย โอเคครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ไว้นะครับผม อาจจะมีคลิปลงช้าหน่อยก็2วันลงครั้งนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม มันดึกแล้ว บ๊ายบาย จ้า